โอเคนะพี่ เดี๋ยว test ได้ก่อนส่งนะ โอเค ก็ตอนนี้มันก็เข้าห้องของพี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมา test กัน
Disconnected. Connected.
Entered your channel.
ครับเวลาเข้ามันจะขึ้นให้ใส่ key นะ พี่ต้องใส่ key เรียบร้อยนะครับ
Error.
โอเค เข้ามาละ ทีนี้ผมจะกด key test ทดสอบทดสอบ test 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 ทดสอบทดสอบ test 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 ครับ key เปล่าได้นะ โอเค ผมไม่ได้ใส่เสาเครื่อง mobile นะ ไม่อยากให้ไปรบกวนคนอื่น เลยไม่ได้ใส่เสานะครับ เสียงก็จะมีสัญญาณรบกวนนิดนึงนะครับ พอใส่เสาแล้วก็จะหาย โอเค เอาสัญญาณวิทยุเข้าครับ ทดสอบทดสอบ test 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 ทดสอบทดสอบ โอเคนะครับ รับเข้าได้ส่งออกได้ อันนี้มาลองมาดู พอเวลาเราสมมุติว่าเราเสียบเข้าไปนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย นี่ผมเสียบ switching นะ ปิด อันนี้ปิดกล่องนะ พอเปิดกล่องปุ๊บ ไฟสีฟ้าจะติดนะครับ ในกรณีเราไม่มีหน้าจอนะ เอาไปเสียบก็คือเข้าทำงานได้เลยนะครับ แต่ครั้งแรกไปเนี่ยต้องใส่จอ เพราะว่ามันจะต้องเซต Wi-Fi นะครับ โอเค พอระบบมันมาปุ๊บเนี่ย
User in your channel timed out.
ไฟเขียวมันจะติดนะครับ ไฟเขียวติด แล้วมันก็จะวิ่งเข้าห้อง
User entered your channel.
นะครับ ก็วิ่งเข้าห้องมาในห้องนี้นะครับ ตอนนี้คือเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถกด key test ได้เลยนะครับ สัญญาณวิทยุเข้าได้เลย test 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 นะครับ โอเค แล้วก็ในอุปกรณ์ก็จะมี Android Box มีกล่อง มีสายเชื่อมคอมนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทไปให้อันหนึ่งนะครับ เผื่อไว้ปรับแต่งเสียงนะครับ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จบครับ